ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตก้าวพินดูตลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนประจำวันที่16พฤศจิษษษษษกายนพุทธศักราช2566ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์นะครับที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเดือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปนะครับแต่เราจะใช้พระเทพินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียท่านยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีมีนนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะดาวประจําตัวคือดาวพฤหัสบสดีนะครับในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุตนุก็แปลว่าตัวเรานะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกีก่ยวกับเราเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุหมดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพกรรม,มะนะที่แปลว่าการงานการกระทาวิถีชีวิตการดําเนินชีวิตนะครับอ่ะ ไปอยู่ในภพไหนปรากฏว่าตะนุรักเราไปอยู่ในราศีเมษดูซิมีดาวอะไรอยู่ไหมดาวจอนไม่มีเลยลาหูออกไปแล้วกว่อันนี้ก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์ละนะฮะก็แสดงว่าเราเนี่ยนะครับดาวจ้เรือนวินาศไม่ถึงตัวในเรือนการเงินและอันนี้ถือว่าดีและดอกแรกนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับถ้าคุณมีดาวที่นะครับเป็นดาวศตู นะครับมาจะพบเรือนที่แย่ๆก็จะส่งผลให้นะครับมีปัญหาเรื่องนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรือนว่างเปล่าหรือมีดาวมาจากพบดีเรือนดีอันนี้ก็ปังปุริเยไปปุริยังเลยรวยไม่เจิดเลยทีเดียวอันนี้ถือว่าดีนะครับการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินก็พยายามพัฒนาทักษะเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองต่างๆถือว่าดีอันนี้ก็เหมือนกันฮะกรรมะนะกรมมะก็แปลว่าการงานกรรมะไปกระดุมพระเอาล่ะในเรื่องของความรู้สึกก็จะเป็นลนักษณะเราอยากจะ นะครับทำงานในลักษณะอยู่ในที่ที่เราสบายใจก็ได้นะครับนะหรืออาจจะแบบอยากจะทําการยกย้ายไปอยู่ใกล้บ้านนะบางที่อยู่ต่างจังหวัดเนี้ยนะทำเรื่องย้ายไปอยู่นะครับให้มันใกล้บ้านใกล้ภูมิภาคอะไรอย่างงีนะ้อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือความรู้สึกนะนะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเงินทองกรรมักกระดุมพักก็จะเป็นช่วงที่นะครับทำงานแล้วได้ผลตอบแทนคุ้มค่ากับที่เราทําไปนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่านะครับคุณมีความสามารถ เรื่องอะไรและมาตอบโจทย์กับสังคมนะครับขณะนั้นไหมต้องดูด้วยนะบางทีงานเราเนี่ยไม่ได้ซัพพอร์ตกับสังคมเลยก็กลายเป็นว่างานเยอะงานมากงานดกแต่ก็ไม่ได้มีผลดีอะไรกับเราสักเท่าไหร่นะคุณต้องมองให้ออกว่างานของคุณเนี่ยตอบโจทย์นะครับกับความต้องการของสังคมหรือเปล่าะนะถ้าตอบโจทย์อันนี้ก็ปังปูริเยปเยปูริยงเลยละนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้รวยอภิมหาล่ํารวยนะครับนะคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่มาเตือนในลักษณะที่แบบว่านะครับถึงแม้เราจะทํางานหรืออะไรเงรี้ยบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องที่เราอาจจะไม่ชอบนะเราอาจจะไม่ชอบเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนทํางานกันเขาเอาเปรียบเรามากเกินไปนะเป็นลักษณะเหมือนกับขึ้นใต้น้าอะเรามีความรู้สึกเฮ้ยเขาเอาเปรียบเราเยอะเกินไปเงี้ยแต่ว่าไพ่ใบนี้มาบอกในลักษณะว่าถึงเขาจะเอาเปรียบเราก็ต้องทนอะ อืมนะเพราะว่ามันบางครั้งบางเรื่องเราไม่สามารถที่จะไปบริหารจัดการได้ก็อารมณ์คล้ายๆกับว่าลูกไก่ในกาม,มือนะจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดนะครับนะบางคนอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยก็อย่าคิดอะไรมากนะครับคิดแค่ว่าได้ดีกว่าไม่ได้อย่างนั้นดีกว่านะครับเพราะบางทีเนี่ยนะครับโดนอะไรที่มันกดดันมากๆอะไรประมาณนี้นะมันทางเรื่องไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่หรอก นะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยไพ่มาเตือนในลักษณะว่าเอาละยังไงก็ต้องอยู่ให้เป็นนะครับไนพะ่เนี่ยไม่พอใจแต่ก็ต้องเห็นไหมยกมืออ่อนน้อมถ่อมตนตัวเองไม่พอนะอยังต้องบอกคนในครอบครัวบ,บริวารด้วยนะให้ไหวตามด้วยอะไรด้วยนะนะครับก็ค่อนข้างจะอึดอัดนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเ,เร็จเ,เรื่องเองินเรื่ององ,องานเนี่ยบางครั้งคุณก็ต้องฝืนใจทําในบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ที่เราพอจะทําได้แต่ต้องเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายนะ นะครับย่าไม่ใช่เรื่องที่มันผิดกฎหมายนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับได้ดีกว่าไม่ได้เนาะนะครับเรื่องของเงินเรื่องของงานนะครับนะอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวอุปสรรคกันหน่อยนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเรียกว่าดาวเจ้าเรือนอลินะที่แปลว่าอุปสรรคนี่สินความอาึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงตั้งแต่วันที่17 นะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลานะครับ15นาฬกานะ6นาทีนะก็คำว่าอาลิเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภาอาลิก็แปลว่าอุปสรรคเนาะอุปสรรคสุภาก็แปลว่าปัญหาต่างๆที่รอเราไปช่วยเหลือแก้ไขนะครับบางครั้งก็เข้าไปช่วยเหลืองานผู้หรักผู้ใหญ่เนะเป็นงานไวัยวานอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะหรือไปทําบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นเรื่องคดีความเรื่องอะไรประมาณนี้ก็คือเข้าไปแก้ไขปัญหา ต่างๆนั่นแหละนะครับแล้วเราเข้าไปแก้ไขปัญหาเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าปัญหาที่มันเกิดมันเกินตัวไหมอ่าถ้ามันเกินตัวจนเราต้องแบบโอ้โหต้องไปกู้หนี้ยืมสินแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องถอยให้เป็นนะเพราะไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องค่อยๆแก้ไขแล้วแก้ไขให้มันดีที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะไปอยู่ในภพของสุภาสุภาพแปลว่าความดีงามความเจริญก้าวหน้านะทีนี้ปัญหามันวิ่งเข้าไปเนี่ย นะถ้าเราเป็นฝ่ายถูกก็ไม่มีปัญหาก็ลุยได้เต็มที่นะแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายผิดนะก็ต้องขอโทษให้เป็นนะแล้วก็ต้องไกลเกลี่ยกันนะเพราะคาว่าพบสุภาในบางครั้งก็ยังหมายถึงเรื่องคดีความต่างๆนี่สินถูกฟ้องแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ที่แน่ๆควรจะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เคลียร์ปัญหาด้วยนะครับขอความเมตตาสงสารจะดีกว่านะอ่ะเดีย๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเบาลงนี่ไง นี่ไงมาเลยนี่นี่พยายยมราชมาเลยนะแน่นอนครับทุกครั้งที่ไพ่พยายยมราชออกนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับเรื่องของความถูกต้องต้องมาก่อนนะฮะนะถ้าเกิดว่าเราไปทําอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะผิดกฎนู่นนี่นั่นนะถ้าเคลียร์ได้ประนีประน,นอมได้นะคุยกันได้เจรจากันได้นะเพียงแต่ว่าอย่าไป หักหาน้ำใจอย่าไปอวดอย่าไปเบ่งอย่าไปอะไรเท่านั้นเองเพราะดาวทิ้นเป็นดาวเบง <c oughs> ดาวอวดดาวยกตนข่มท่านนะปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากตรงนี้แหละนะที่แบบมันไม่ยอมกันไม่ลงกันไม่อะไรกันเนี่ยนะเขาไพ่ก็มาเตือนในลักษณะที่ว่าเอาละนะครับคุยกันดีๆนะมันจะได้ไม่มีปัญหาเพราะพาไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เอาจริงนะนะผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะแล้วก็ไปคล้องแวะกับสิ่งที่มันไม่ค่อยดีไม่ได้นะ นะครับเพราะไพยมราชอย่างที่เรารู้่พญยายมอะนะครับท่านยมพบาลเนี่ยไพยใบเนี้ยนะครับนะเป็นการตัดสินอะไรต่างๆนะก็ขอให้ยึดมั่นนะครับในเรื่องของความถูกต้องในลักษณะต่างๆเราก็ยันนะบางทีเราอาจจะไปมีปัญหากับคนที่เขาเป็นหัวหน้าง,งานเราแล้วเขาทุจริตแล้วเขายิ่งใหญ่นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้องนะครับความเป็นธรรมมันก็ยังคงมีอยู่นะ นะครับแต่ว่าต้องไม่ใช่แบบว่าไปเจอตอชนิดที่แบบว่าเหนือเหนือกฎเกณฑ์เหนือกฎหมายเหนือการควบคุมถ้าเจออย่างนั้นต้องยอมรับสภาพนะเพราะว่าอํานาจบาร,รมีของคนมันไม่เหมือนกันนะความถูกต้องความยุติธรรมมีให้เฉพาะกับบางคนนะครับนะมันไม่ได้มีให้กับทุกคนนะนะบางคนก็ดำนะครับกลายเป็นขาวขาวกลายเป็นดำได้นะ ชี้ต้นไม้บอกเป็นนกยังได้เลยบางคนนะนะเขาต้องอยู่ให้เป็นนะครับเพราะไพ่ใบนี้ก็ถ้าเราไม่ได้ไปเจอตออะไรขนาดนั้นเราก็ลุยได้เต็มที่นะแต่ถ้าเกิดเราเจอตอเจอคนที่เขายิ่งใหญ่จริงๆก็อันนี้ก็นะอยู่เอาตัวรอดให้ได้ดีที่สุดนะครับนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอังคารเนาะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับเราจะเรียกว่าพบกับดุมพระนะที่แปลว่ารายได้การเงินทองแล้วก็ความสําเร็จนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าผู้รับผู้ใหญ่หรือคนอุปถัมภ์ค้าจุนอะไรประมาณนี้นะต้องบอกได้เลยนะว่าชาวราศีมีนเนี่ยนะครับแทบจะลากเลือดเลยนะเจอดาวพัางคารเนี่ยตกพบมรณะเนี่ยการเงินและดาวความสาเร็จเนี่ยเป็นดาวเดียวกันเนี่ยนะหนถึงสิีนี่คุณทําอะไรไม่ได้เลยเงินทองคุณกระจายกระจายล่อยหลอ นะครับเสียหายถูกคดโกงเงินทองเงินเก็บเละเทะหมดเพราะอะไรเพราะว่าการเงินเนี่ยไปตกอยู่ในภพของมรณนะมีเงินอยู่ในบัญชีก็ไม่รู้อีท่าไหนมันถูกดูดเอาไปหมดเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังเลยแล้วเพราะว่าดาวพ่างคารเนี่ยนะครับท่านเป็นพินทุบา ดาวพัองคันอยู่ภพที่แปเนี่ยเาเรียกพินทุบาทพินทุบาทก็ททแลปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายต่างๆแหละก็อยู่ที่ว่าวิถีชีวิตเราไปเกี่ยวข้องกับอะไราแต่แน่นอนเงินทองกระจักกระจายล่อลอกระจุอยอ่ะหนึ่งถึงสิบสี่อ่ะนะขยับอะไรมีแต่เสียเงินอ่ะโดนไม่ใช่น้อยอ่ะนะครับนะอีภพเรือนหนึ่งก็เหมือนกันสุพะ นะสุภาพไปตกอยู่ในเรือนของมรณะนะสุภาพแปลว่าช่วยเหลือก็ได้อุปถัมภ์คำจุนบางทีก็ไปช่วยเหลือคนบางทีก็ไปให้คนยืมเงินบางคนก็ให้คนยืมเงินนะบางคนก็ไปออกหน้าแทนคนอื่นและตัวเองก็ลําบากเดือดร้อนนะบางคนไปอา่อา,อา,อาถ้าเบาๆหนะ่อยก็ไปซ่อมนูน่นซ่อมนี่ก็ได้นะอาจจะไปซ่อมรถซ่อมบ้านหมดค่าใช้จ่ายกับการทําให้มันดีขึ้นในลักษณะต่างๆนะแต่ก็เสียหมดละเงินทองอะไรก็ไม่ค่อยจะโอเคแต่หลังจากย้ายแล้วดี นะก็ท่านจะย้ายนะในวันที่15ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา14ในการ15นาทีอ่าหลังจากนั้นนะมาเป็นกเกษตรและอะไรที่เคยสูญเสียการเงินสุภาพมีคนคอยช่วยเหลือดาววเลยสุภาพเป็นกเษกษตรก็นะคิดหวังอะไรก็สําเร็จหมดนะก็คืออดทนยังไงก็นะครับเอาให้พ้นวันที่14ไปหลังจากที่15เป็นต้นไปเนี่ยคุณก็ปังปุริเยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าปังปุริเยแล้วจะเสริมยังไงนะนะครับ นี่ไงอัครีอ่าคือไพ่อักครีเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับถึงการแก้แสดงออกเรามองในมุมดีนะการเงินไปอยู่ในเรือนสุภาและได้ไพ่ไฟเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณเนี่ยมีฟวามสามารถคุณเข้าไปหาหัวหน้าคุณเลยขอโครงการขอโปรเจกต์พูดเลยนะแต่ต้องรอดาวย้ายก่อนนะ รอดาวองคารย้ายก่อนนะสำหรับชาวราศรีมีนแล้วคุณบริหารจัดการเลยแสดงวิสัยทัศนพูดคุยอะไรประมาณนี้คุณก็จะประสบความสเร็จนะการเงินเนี่ยไปอยู่ในภพสุภารแปลว่าสําเร็จอยู่แล้วแล้วได้ไพ่อักคีเนี่ยไฟนะครับเป็นความกระตือรือร้นนะครับไฟเนี่ยนะครับสามารถที่จะให้แสงสว่างได้ฉันใดก็ให้โอกาสเราได้เฉินนั้นเหมือนกันนะครับนั่นก็อยู่ที่ว่าการเงินกันทองเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยนำข้อดี ของคุณไปนําเสนอให้เข้าตาเขาหรือเปล่านะมีดีอะไรงัดไปให้หมดนะคุยเลยนะรอหลังจากที่นะครับดาวพักคานย้ายนะครับคุณก็บริหารจัดการได้เลยตั้งแต่นะครับวันที่15นะครับเวลา14บสนกาสิบนาทีนะครับความสําเร็จก็จะเกิดขึ้นกับคุณก็ยินดีด้วยนะแต่ต้องกล้านะต้องกล้านะอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัทพย์นะอีพบหนึ่งก็คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงของนะครับวันที่1เนี่ยจนถึงวันที่23เนี่ยนะครับดาวพระพุธเนี่ยอยู่ในภพสุภาเนี่ยซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมอะไรกันเลอะไปหมดอ่ะบางคนก็อยากซื้อรถใหม่บางคนก็เปลี่ยนรถเทอร์รถมาจากตรงนี้แหละ นะเพราะอะไรเพราะพันธุ์ทุบสุภาเราอยากได้ในสิ่งที่มันถูกใจบางคนเนี่ยมีลดลาที่มันเสียนู่นเสียนี่ก็ถือโอกาสนู่นนี่นั่นไปเลยซ่อมเสริมบริหารจัดการต่อทะเบียนต่อภาษีซื้อประกันอะไรประมาณน,นี้นะก็จะประมาณนี้ก็ทําให้เราเสียเงินเสียทองนะแต่ก็โอเคแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอีกภพเรือนนึงก็มาแต่เรือนคู่ครองเนาะคู่ครองสุภาก็ นะครับแฟนอยู่ในอาวาดก็ได้นะรักรีเทอรนน์นู่นนี่นั่นก็ถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะก็ไม่ได้เสียหลังจากนั้นดีกว่าเดิมอีกนะย้ายเข้าไปนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยไปอยู่ในเรือนการงานจะมีความรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับดาวพพุธย้ายเนี่ยตั้งแต่วันที่24นะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาปี3ามหเนี่ยอันนี้ดีแล้วนะเขาเรียกว่ากรรม,มะพันธุนะครับนะเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้ก็ได้รับความบอ้วางใจจากหัวหน้างานเจ้าของบริษัทนะครับคนที่แบบกําลังต้องการโอกาสหรือต้องการเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานช่วงนี้จะเป็นจังหวะด,ดีของคุณนะเพราะว่า2จุดผมมองว่าดาวพันธุไปอยู่ในเรือนกรรม,มะแล้วดาวอังคารเนี่ยที่มาเป็นเกษตรเนี่ยนะที่แปลว่ามั่นคงเนี่ยถาวรเนี่ย นะครับอยู่ในบ้านตัวเองในราศีพิจิตรเนี่ยอันนี้ช่วยนะครับส่งผลให้ชาวราศีมีหลายๆท่านเนี่ยเดี๋ยวจะมีโอกาสดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานความสําเร็จอะไรต่างๆถือว่าดีนะครับอีพบเรือนหนึ่งคู่ครองนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเองก็มาสถิตยอยู่ในเรือกนกรรมะก็จะเป็นช่วงที่ปรึกษาหารือนะครับกับคู่ครองกับแฟนนะครับทำนู่นทํานี่นะวางอนาคตร่วมกันนะครับหรืออาจจะทํางานหุ้นกัน สร้างอนาคตด้วยกันในลักษณะต่างๆ,ๆบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นสามีภรรยาอาจจะเป็นแค่แฟนไปไปมาๆนะก็อาจจะคิดเกี่ยวกับในเรื่องของวางอนาคตด้วยกันนะทำนู่นทํานี่อะไรประมาณนี้นะเขาเวลาปัตนิไปกรรมะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็นะครับจะพูดไปในทิศทางที่เดียวกันเนี่ยเพื่อให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะอย่าลืมว่าดาวพืหัสที่ไปอยู่ในตรงนี้นะท่านก็เสริมและนะเสริมให้เรามีความเจริญก้าวหน้า นะครับในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่แล้วแล้วก็ดาวเจ้าเรือนพันธุดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาอยู่ตรงนี้ด้วยก็ถือว่าดีนะครับให้คุณจะดวงชะตานะ,ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะก่อร่างสร้างตัวจะร่ำจะรวยนะจะทำยังไงนะครับนะก็ต้องเจรจาสื่อสารอันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับที่เราจะคุยกับนะครับเพื่อ่วมงานก็ได้หรือคู่ครองก็ได้หรือแฟนก็ได้หรืออะไรเงี้ยแสดงวิสัยทัศน์พูดจาคุยกันเห็นไหมนั่งแล้วก็มีรมัศมีแล้วก็ มือชี้ไปพงมาลงพงไรเบลเลอร์บล่าเลยเห็นไหมนะครับคนพร้อมฟังนั่นหมาถึงว่าคุณพูดอะไรไปเนี่ยมันจะเป็นในช่วงที่นะครับทุกคนฟังฟังฟัง,ฟงพิ่เห็นคุณนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการก่อรากสร้างตัวนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการทํายังไงให้วิถีชีวิตการดําเนินชีวิตของเราเนี่ย โอเคนะครับเกี่ยวเรื่องของแฟนก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยก็ต้องอาจจะบอกกับทางบ้านนะว่าเราอาจจะมีครอ,อ,อบครัวนะเราอยากจะมีครอบครัวเราอยากแต่งงานเราอยากอะไรเงี้ยไปสู่ขออะไรก็ว่ากันไปนะเป็นช่วงที่สามารถบอกกับที่บ้านได้อาจจ่าสาหรับผู้หญิงก็อาจจะนะครับบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอาจจะมีคนมาจีบหรืออาจจะมีคนมาขอแต่งงานหรืออะไรประมาณเนี้ยนะเป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับคนที่คบกันมานานแล้วจะหาจังหวะที่แบบเฮ้ยจะให้ผู้ชายมาขอหรือ ขอผู้หญิงเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยไม่ได้เสียนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแต่ก็เป็นเรื่องลักษณะของการเจรจานะครับพูดนะตัวอย่ากเขาจะฟังเรานะครับได้ไพ่ใบน,นี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะดาวพระศุกร์เนี่ยนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียวพบสหชะ นะสห a ชะก็แปลว่าสังคมนะครับเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดโซเชียลต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆ,างๆการติดต่อการแก้ไขปัญหานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับในราศีตุลน,นะเราจะเรียกว่าพหมรณนะอีกพหนึ่งนะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใ,ใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บความสูญเสียอะไรก็ว่ากันไปนะสห a ชานะครับไปสถิตยอยู่ในราศีกันเนี่ยตั้งแต่วันที่3ล้ นะครับนะตั้งแต่วันที่3ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา16น59นาฬิกานาทีอันนี้ถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะสหัสชัไปปัตตนี้ก็จะได้เพื่อนหรือแฟนนะครับที่เป็นคนรู้จักกันมาก่อนนะครับหรืออาจจะได้คู่ครองนะครับที่เกิดจากคนรอบข้างอ่าไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนของเพื่อนนะแล้วก็คนที่อยู่ในวิถีชีวิตนะครับแนะนำ นะให้เรามีคู่ก็ได้มีแฟนก็ได้ลักษณะประมาณนี้อ่าอาจจะเป็นพี่ของเพื่อนนะหรืออาจจะเป็นน้องของเพื่อนอะไรประมาณนี้นะหรือเราหาเองเลยตามแอปพลิเคชันต่างๆอะไรก็ว่ากันไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรเกี่ยวเรื่องของความรักนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนจริงๆคือดาวพุธไปดีนะไปดีนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับสหชะปัตนียังหมายถึงการร่วมมือกับเพื่อน ที่ทางานทํานู่นทํานี่ร่วมกันเกี่ยวกับงานก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรถือว่าดีนะแต่ถ้าจะท่านใดมีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งนิดหนึ่งเพราะว่าจะกลายเป็นดาวชจ้าเรือนมรณะเป็นกาลกินีเง่เขาเรียกม,มรณะปะตะัตนิเนี่ยมันแปลว่าบางครั้งนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของความหึงหวงนะกับคู่ครองกับแฟนก็ได้นะครับหรือบางครั้งเองก็ไม่ค่อยจะเข้าใจกันหรือบางครั้งก็ นะครับมรณะปรณนเรากังวลเรื่องวิถีชีวิตของแฟนเกี่ยวเรื่องราวต่างๆก็ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนนะแต่แน่นอนอะดาวเจเริอนมรณะไปอยู่ในเรือปะะนปัตนิก็ไปแสดงผลในเรื่องของคู่สัญญานะถ้าเป็นการธุรกิ้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคนเข้ามาจีบหรืออะไรยังไงก็ต้องดูให้ดี นะครับหรือคู่ครองจะไปทําเรื่องราวอะไรที่มันจะสร้างนี่สร้างศีลหรือสร้างความลาบากในอนาคตก็ต้องมีการปามีมีการพูดมีการคุยกันอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นการลก,กินีนะอันนี้จะยุ่งเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่รู้ทําเป็นเหมือนไม่รู้นะไพ่สีดาเนาะนะนะเขาเรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงห่วงนะคือเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะบ่งบอกถึงการเก็บซ่อนนะครับความรู้สึก นะครับหรืออารมณ์ในลักษณะต่างๆนะนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าตัวของคุณมีคนที่เป็นนิสัยประมาณนี้นะถ้าดาวพระศุกร์คุณเข้ามาอยู่ในเรือนปัตนิแล้วได้การกกิณีด้วยเนี่ยนะคุณต้องต้องต้องฝืนความรู้สึกหน่อยในลักษณะว่าต้องต้องมีการพูดต้องมีการบอกบางคนเนี่ยปากหนักนะนะแฟนขอเท่าไหร่ไปลงทุนเท่าไหร่หรืออะไรเท่าไหร่นี่ก็ให้เขาหมดไม่เคยถามไม่เคยพูดไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย นะเน้นอาศัยความไว้วางใจเชื่อใจอ่าแล้วก็น้าตาหนองสองตะลิงนะครับนะพไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะโอเคนะอาจจะต้องมีการคุยมีการถามบางทีของเงินไปลงทุนอ่ะปกติไม่เคยชี้แจงให้เขาชี้แจงนะว่าเฮ้ยคุณเอาไปทําอะไรยังไงอันนี้คุณต้องฝืนความรู้สึกแล้วคุณต้องถามแล้วคือในมุมดีคือมันช่วยกันวางแผนมากกว่าเนี่ยเอาเงินไปทําอะไรทํายังไงแผนยังไงนู่นนี่นั่น นะถ้าเกิดว่าแฟนเราทำอารมณ์ประมาณว่าหงุดหงิดใส่หรืออะไรใส่ก็สันนิษฐานได้เลยว่าอันนี้หลอกละนะเพราะถ้าเกิดคนที่แบบอยากเอาไปทําธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรที่มันให้มันงอกเงยจเจริญก้าวหน้าเพื่อให้ครอบครัวเจริญเนี่ยเขาต้องยินดีที่จะบอกนะครับว่าเฮ้ยเขาจะทําอย่างนี้แผนอย่างนี้นู่นนี่นั่นแล้วถ้าเกิดเรารู้ว่าเฮ้ยมันดีเราก็จะได้เสริมและได้ช่วยเอออย่างนี้มีโอกาสนะก็ก็ถือว่าดีนะแต่บางทีเนี่ยมันติดมันขัดบางที มุมมองความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยมีในเรื่องความละเอียดนะครับบางคนไม่มีเลยเรื่องความละเอียดวัดดวงอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะแล้วมาช่วยกันปรึกษาคุยกันเงนี้ยเอ้ยมันดีนะมันทําให้อะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่ามาขอเงินเราแล้วเราถามโน้นานี่มาหงุดหงิดใส่อะไรใส่ก็สายโยนาละละนะจะเอาเงินฉันแต่ไม่ให้ไม่ชี้แจงอะไรเลยน,นี่คือหลอกละนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้ว่าเราก็จะต้อง นะครับมีการพูดมีการคุยหน่อยอาจจะฝืนใจเพราะว่าตามหลักและไพ่ไปดีอาจจะไม่ค่อยอยากจะยุ่งนะแค่มองเฉยๆไงแต่ว่ามองเฉยแล้วเราเสียตังค์ไงไม่ได้ไงก็ต้องคุยกันหน่อยละ่ะนะให้รู้ที่มาที่ไปนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระเสวกันนิดนึ่งนะ ดาวเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรน,เนะเราจะเรียกวพราภะอันลาภะแปลว่าโชคราบรายได้สองไรายได้สามนะครับสิ่งที่เราปรารถนาความสําเร็จความโชคดีอะไรต่างๆเนี่ยนะเราจะเรียกว่านะครับลาภะเนาะลาภะไปไหนก็ลาภะไปอยู่ในเรือนวินาศนะวินาศก็แปลว่าลับลับ,บ,บซ่อนเล้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับความเสียหายต่างๆโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันขาดทุนล้มละลาย นะก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ทีนี้เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของมัธยัตนะและเป็นตัวแทนของความอึดอดทนนะพอไปตกพวกวินาศเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่มัธยัตคุณก็จะหมดตัวได้ถ้าคุณไม่อดทนคุณก็นะครับจะเสียโอกาสดีๆที่มันจะเข้ามาอันนี้ต้องระมัดระวังไวน้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนหลายๆคนนะครับนะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ใจ่ายฟุ่มเฟือยหน่อยช่วงนี้นะเ็เป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ตกวินาศนั่นแหละนะแล้วก็นะครับลาภะไปวินาศแปลว่ารักษาซักไม่อยู่นะก็ให้เรามาระวังถือว่าดาวเสาร์เนี่ยไม่ให้ขุนนะนะครับอ่ะแล้วเรามาดูซิว่าเราจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้หนักใจเบาๆไม่เกิดขึ้นนะครับคือไพ่นะครับจันทาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่สมหวังครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ผิดหวังครึ่งหนึง่ง นะครับคือไอ้สมหวังก็คือเอาละทาตามใจตัวเองได้นะแต่ผลจะตามมายังไงเราก็ไม่รู้นะแล้วก็ผิดหวังนะั่นไม่ถึงว่าหลังจากที่เราทําตามใจเราแล้วนะก็ต้องรับผลที่มันจะเกิดขึ้นนะครับพระจันเนียถูกเนรเทศนะจากสวรรค์นะให้ลงมาอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยก็เพราะว่าทําตามใจตัวเองนั่นแหละนะไม่รู้ว่ากฎระเบียบข้อบังคับเป็นยังไงนะเป็นหนุ่มรูปหล่อเนาะ นะครับมีสาวไม่ชอบเยอะนะแล้วก็เป็นคนที่รักมั่นด้วยนะรักมั่นกับแฟนนะเนาะพอกฏว่าได้ลูกสาวเขามาคนหนึ่งเขาแถมลูกสาวมาอีกนะก็ปรากฏว่าไอ้ของแถมเนี่ยก็ไม่ค่อยบริหารจัดการเท่าไหรนะ่เนาะก็เลยน้อยอกน้อยใจยไปฟ้องพ่อนะฟอก็โกดโอ้โหนู่นนี่นัน่น,นขับไล่ลงมาจากสวรรค์เลยทีนี้นะนั่นะแหละก็ผมถึงบอกไงว่า สมหวังครึ่งผิดหวังครึ่งนั่นหมายถึงว่าไพ่มาเตือนในลักษณะว่าอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราทําตามใจแล้วตัวเองแล้วไม่ได้มีผลกระทบออกับคนอื่นนะคุณทําได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณทําตามใจแล้วมันมีผลกระทบออกับคนอื่นยังไงคุณต้องยัง้งยังไว้หน่อยนะเพราะว่าไพ่จะตามมาทีหลังนะก็อารมณ์ประมาณว่าบางครั้งนะครับเราก็ทําตามใจตัวเองไม่ได้มันจะมีไพ่นะอะไรประมาณนี้เพราะบางทีมันไปคล้องแวะ คนอื่นเยอะพอไปคล้องแวะคนอื่นเยอะแน่นอนนะนะมันก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งและอาจจะทําให้เราลําบากหรือยุ่งยุ่ง,งได้เช่นกันนะไพ่ใบนี้ก็มาเตือนในลักษณะที่ว่าให้ดูแลกันนะครับว่าถ้าเกิดเราทําบางสิ่งบางอย่างแล้วไม่ไปไปกระทบกับใครทําได้เต็มที่เลยพเพราะเป็นเรื่องของเรานะแต่ถ้าไปทบคนอื่นหรือไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นอันนี้ยังไงต้องพิจรารณาให้ดีนะครับเดี๋ยวไพ่จะตามมาทีหลังนะครับอันนี้ก็ไพ่มาเตือนประมาณนี้ นะอ่ะต่อไปลาหูเนาะนะลาหูนะครับนะหลังจากที่ค้นรั์นะตอนนี้มาทับตัวแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยลาหูอยู่นี่อ่าตอนนี้ย้ายแล้วนะเขาเรียกว่าราหูมาจากเจ้าเรือนวินาศวินาศทับลักคําว่าวินาศทับลักนี่มันแปลว่านะครับความไม่ดีต่างๆเข้ามาโดยที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะเขาเรียกเป็นเรื่องที่บางครั้งมันก็ควบคุมไม่ได้นะเช่นเดินเดินไปนะ กท่อซะอย่างนั้นนะหรือเดินเดินไปหกล้มซะอย่างนั้นคือบางทีไอ้คำว่าวินาศเนี่ยมันแปลว่าไม่สามารถนะครับที่เราจะทําอะไรยังไงได้เลยนะบางครั้งมันเป็นในเรื่องของภัยพิบัติมันเป็นเรื่องของสงครามมันเป็นเรื่องของอะไรที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว,วินาศทั้งนั้นเลยเนะบางทีมันคุ้มไม่ได้ทีนี้สําหรับชาวราศีมีเนี่ยไอ้คำว่าวินาศมาทับลักก็ต้องบอกว่าพยายามนะพยายามอย่าประมาทนะเวลาทําอะไรยังไงเนี่ยต้องพิจารณาให้รอบคอบ ทุกเรื่องนะแล้วคุณจะรอดพ้นและก็ปลอดภัยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าลักษณะนิสัยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยละเอียดรอบคอบแันนี้ยุ่งเลยนะยุ่งเลยแล้วลาวหูเวลาทับรักแล้วเนี่ยจะใจใหญ่ใจกว้างนะแล้วก็ชอบเปรชอบใจนะอันนี้เรามาระวังหน่อยนะครับเพราะจะนําความวินาศมาหาเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องใคจะเสริมเรื่องนี้ยังไงไม่ให้วินาศถึงตัวเรานะก็ให้นึกถึงครอบครัวเยอะๆนะ ให้นึกถึงครอบครัวเยอะๆนะนะเช่นคนยืมตัง์ลำบากมากเลยยืมตังนะเราก็โทรหาครอบครัวเราก่อนอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องนะสมมติเขาขอยืมสักแสนหนึ่งถามมันหน่อยดิว่าควรจะให้เท่าไหร่ะนะสุดท้ายตกผนึกมานะหน1มื่นหนึ่งอ,อยายนี้พอได้นะอันนี้พอได้เพราะว่าเ,เราปรึกษาที่บ้านเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างปรึกษาแล้วแน่นอนครับนะ คุณพ่อคุณแม่สามีภรรยานู่นนี่นั่นยังไงจริงๆก็ไม่มีใครเขาใหญ่จะให้หรอกนะแต่เอาบางทีมันเกงใจไงอ่ะก็อาจจะให้บ้างนะการที่เราปรึกษ,ษาเนี่ยดีแล้วนะครับถ้าเราไม่ปรึกษ,ษาเนี่ยคือมึงอารมณ์ประมาณว่าแบบ หน้าใหญ่ในโตนะโอ้โหเจอเขาพูดอ้อนหน่อยเนถ้าคุณไม่ช่วยผมอย่างงู้นอย่างงี้ผมจะอยู่ไม่ได้ผมอะไรเงี้ยนะคุณเป็นพ่อพระเรียบร้อยเลยนะขอยืมแสนหนึ่งไปกู้ให้เขาล้านเลยก็มีนะนะปรึกษาครอบครัวก่อนนะดูเนี่ยเห็นไหมลูกเห็นไหมแล้วก็นะครับครอบครัวตัวเองถือดาบปกป้องครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยอ้างครอบครัวไปก่อนนะใครจะอะไรยังไงอ้อครอบครัวไว้รอดรอดทุกอย่างนะให้ก็มาเตือนประมาณนี้ นะนะครับนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับนะครับผมผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องกลับขอเข้ามาอาภัยด้วยนะครับท่านใดทุกโอ้ทุกใจเขา้ามาหน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามขอทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆผมเกตดเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับครับผมอาจารย์เกตดเก้าฮินดูตลอดเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับนะบนะก็จะเป็นการเสริม เ็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของออสิ่งมงคลก็คือหลักๆก,ก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ปลูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตามตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้ นะครับก็สําหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นานระยะเวลาในการทําก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ดนะทำให้หนักแล้วกลายเป็นเบาแล้วสาหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมในเพลลิสนะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ